ครับ วันนี้มาอยู่กับผมใน Nut zaza ทีวีนะครับ วันนี้ ผมก็จะมารีวิวเซิร์ฟวันคราฟกันนะฮะ ก็ นี่ฮะ ผมก็จะมารีวิวสปาก็แล้วค่อยไปรีวิวระบบต่างๆนะฮะ นี่กิจกรรมวอลแคน แคน ตอนนี้ผมยังไม่มีแคนเลยอะ แล้วก็นี่ นี่ภารกิจนะฮะ ก็ภารกิจมี เอ่อ นี่นะ เอามาอ่านกันดู ก็สามารถติดต่อได้ที่แอป Panda นะฮะ ติดต่อทางไลน์ก็ได้นะ นี่ไลน์แอป Panda Facebook ก็เยอะด้วย โอเค <coughs> ไม่สบาย โอเค เข้ามาดูข้างในกันดีกว่า ดีโดมที่หนึ่งนะฮะ โอเค ตรงนี้ เป็นวิธีเติมเงินนะฮะ ก็ คลิกอ่านกันได้ฮะ นี่ คลิกติดตัว เอ่อ แล้วก็อันนี้เป็นบอกว่า วี พี นายกี่บาทนะฮะ ส่วนนี้เว็บเติมเงินนะฮะ นี่ เว็บเติมเงินนี่ อยู่นี่ อยู่นี่ อันนี้ อะไร อ๋อ ติดต่อแอปเมมนะฮะ แต่นี่ครับ อย่าลืมอ่านตรงนี้อ่ะ อย่าแอดมาแล้วมาขอของขอยศนะฮะ โอเค เข้าใจนะฮะ นี่ อะไรวะ แบบ มองไม่เห็น อ๋อ แคนที่ลงสมัคร สมัครอะไร อืม นั่นก็อีกเรื่องนึง เดี๋ยว โอเค ทีนี้ นี่พวกแอดมินนะฮะ ก็ผมจะบอกนะ แอดมินที่ เข้ามาเล่นบ่อยที่สุดนะ ก็จะเป็น แอดมินนี้ แล้วก็ คนนี้ เนี่ย เข้ามาเล่นบ่อยที่สุดนะฮะ นี่เห็นไหม บอกแล้ว ดูที่แชทได้นะฮะ มีแอดมิน เขาเข้ามาเล่นบ่อยเลย อันนี้ก็ร้านซื้อของขายของนะฮะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น ถ่านใช่ไหม เออใช่ ถ่าน หกสิบสี่ อันขายได้ สองร้อยห้าสิบ นะฮะ ผมว่าที่ผมแนะนำเลย ก็คือเอาหินไปเผานะฮะ นี่ฮะ ขายได้ต้อง สี่ร้อยหกสิบสี่ อัน หินนี่หาง่ายมาก แล้วก็ ก็แนะนำนะฮะ พอเอาหินใช้เสร็จแล้วก็ทำไร่ฮะ ทำแครอทจะดีที่สุดนะฮะ นี่ โอเค มีอะไรบ้าง นี่แอปเปิล เออ นี่ขนมปัง อันนี้อะไร อันนี้แอปเปิลทอง แอปเปิลทอง enchant โอเค ไปดูชั้นสองกันดีกว่า ชั้นสองจะเป็นพวกชุดเกราะ diamond นะฮะ กระดาษ เออ แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆมากมาย อันนี้ธนู ลูกธนู อันนี้กระถางกระจก แล้วก็บล็อก diamond อะไร สามสิบสอง อันขายได้ สองหมื่นห้าพัน นะฮะ โห แพงเวอร์ แต่ก็ต้องแพงเพราะว่าตก enchant นะฮะ ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะ โคตรแพงนะฮะ ที่ทำผสมยาด้วยนะฮะ ยาว โคตรแพง ของเขาว่าโคตรแพงฮะ อันนี้พวกอุปกรณ์สร้างบ้าน นี่ก็ด้วย ขนแกะ อ่า อันนี้เอาไว้ปรุงยาโดยเฉพาะนะฮะ โอเค รีวิวที่ช็อปเสร็จแล้ว ทีนี้ไปรีวิวตรงต่อไปเป็นวาร์ปแล้วเหรอ ไม่ เราจะไม่วาร์ปก่อนนะฮะ เราจะไปรีวิวของฟรีก่อนเลยไป ก็ของฟรีในเซิร์ฟนี้ก็น่าจะดีกว่าเซิร์ฟอื่นหรือเปล่าผมไม่รู้นะฮะ ก็เท่าที่ดูมานะฮะ นี่มุมของฟรี ก็จะมีแจกเอ่อดาบเหล็กฟรีหนึ่งดาบนะฮะ ชุดเกราะหนึ่งชุดเลยฮะ แล้วก็ไม้ฮะ แล้วแต่ฮะ ศูนย์บาท อ๋อ การเอาของนะฮะ ต้องกดสองครั้งนี้ฮะ ป้ายมีบอก จะซื้อของหรืออะไรต้องกดสองครั้งดังนั้นนะฮะ นี่ของฟรี นี่กดสองครั้ง มันก็จะได้คุกกี้มา กินอย่างอร่อยอร่อยแล้ว ทีนี้เราก็ไปรีวิววาร์ปได้แล้ว วาร์ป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  โอเค โอเค ไปอ่านด้านนู้นกันดีกว่า นี่นะฮะ เออ อ่านแล้ว ไม่ อ่า นี่วิธีการล็อกกล่อง นะฮะ โอเค ส่วนนี้วิธีการ set home นะฮะ ก็มาอ่านกันดูนะฮะ อันนี้กับ spawn โอเค เปลี่ยนรหัสผ่าน วิธี protect นะฮะ ส่วนอันนี้นะฮะ ถ้าใครยังไม่รู้วิธีโปรให้กดอันนี้นะฮะ นี่นะฮะ โอ สี่ สาม เก้า หก เจ็ด ขีด สี่ หนึ่ง หก นะฮะ มาอ่านด้านนี้กันมั่งดีกว่า อืม อันนี้ก็จะเป็นการสร้างแคนทั้งหมดเลยนะฮะ ก็ใครที่อยากสร้างแคนมาดูกันตรงนี้ได้ โอเค โอเค นี่คือไฮไลท์แล้ว นี่นะฮะ พี วี พี หนึ่ง กับ พี วี พี สอง นะฮะ อันนี้เบอร์ไปสร้างบ้านหาของกันได้นะ เออ ลืมบอกแป๊บ กลับไปดูที่สปา โอเค ไม่นะฮะ อีกไม่นานเซิร์ฟเวอร์ก็จะมีสกายบ็อกแล้วนะฮะ เร็วๆนี้นะฮะ ก็ รีบมาหาของเล่นกันนะฮะ เพราะสกายบ็อกนี่น่าจะ น่าจะได้ของเยอะนะ ถ้าที่ผมว่า อืม แล้วก็ถ้าจะถามนะฮะ ฆ่าคนได้ ใน พี วี พี นะฮะ ฆ่าคนหนึ่งคนได้หนึ่งร้อยบาทนะฮะ แนะนำให้ไป สร้างบ้านหาของดีกว่านะฮะ เดี๋ยวผมจะไป พี วี พี ให้ดูก่อน ถ้าผมตายหรืออะไรอย่าว่ากันนะฮะ เพราะผมไม่เก่งนะฮะ ไปละ โอ้โห เป็นกลุ่ม ชุดเกราะเพชรทั้งนั้น มา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย กระเด็น กระเด็น กระเด็นเหรอ โอ๊ย ขออภัย ตีจนหลุดเลย ผมบอกแล้วไม่เก่ง โอเค ไปทาง ไม่ใช่ทางนี้ ทางนั้น ทางนั้น โอ้ยแค่จนคอแห้งเลยเยอะ <coughs> โอเค พี วี พี หนึ่งไปแล้วก็จะเป็นลานกลางนะฮะ ส่วน พี วี พี สองนะฮะ นี่ นี่จะเป็นแบบบ้านมีให้อยู่เลยอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ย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 ไม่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  ก็ นั่นแหละฮะ โหดๆทั้งนั้นเลย ก็โดยส่วนมากผมจะไม่ค่อยเข้า พี วี พี นะฮะ ก็ เข้าไปก็ไม่เคยชนะจะเข้าไปทำไมนะฮะ ใช่ไหม โอเค ทีนี้นะฮะ เข้าไป ที่สร้างบ้านกันเลย นี่ ก็นี่ฮะ เป็นชุมชนเลยฮะ เราสร้างบ้านเป็นชุมชนนะฮะ แล้วก็ อย่าลืมนะฮะ ล็อกกล่องอะไรกันให้เรียบร้อยนะฮะ ก็จะถูกขโมยแบบผมนะฮะ โดนไปแล้วฮะ ชุดเกราะเพชรทั้งชุดเลยฮะ โดน โอ้ ไม่น่าเก็บไว้ในกล่องเลยฮะ อืม เสียดายมากฮะ แบบเก็บตังค์หาต้องนานอะ โอ้โห โอเค ก็ช่วงเช้าจะมีคนน้อยนะฮะ เพราะช่วงเย็นเท่านั้นแหละฮะ เซิร์ฟจะโคตรแหลกแบบคนเข้ามาเยอะแยะเลย ยิ่งเป็นวันหยุดนะฮะ โอ้ โอเค ทีนี้ผมจะพาไปดูบ้านผมกันนะฮะ บ้านผมอยู่แบบ อยู่แบบ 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 โคตรพอเพียงนะฮะ นี่ ไม่อยากจะโม้ มีแครอทต้นเดียวที่โต อ๋อ นี่ ในกล่องก็มีแค่ดาบเหล็กที่ได้ฟรีแล้วก็ นั่นแหละ แอปเปิลหนึ่งลูก ยากจนยากจน ก็ของสำคัญผมจะเก็บไว้ในตัวนะฮะ ส่วนใหญ่ ผมก็ซื้อลาพิษมาเพื่ออะไร ก็จริงๆจะพอ จริงๆผมจะไป enchant แล้วแหละ enchant ได้แค่ดาบดาบเดียวเองนะ จริงๆผมจะไป enchant ดาบนะฮะ แต่มีคนชวนพีไป พี วี พี ด้วยนะฮะ ผมก็เลยรับคำท้าฮะ พอเข้าไปเท่านั้นแหละฮะ โดนฆ่าเลเวลหายมาเลย เสียใจจุง โอเคนะฮะ เฮ้ยแอดมิน เขียนมาเยอะแยะ โอเค ถามว่าชั้นสองผมมี ชั้นสองบ้านผมมีอะไร นี่ นี่ เดี๋ยวขึ้นไปให้ดู นี่ฮะ ก็เป็นสวนแครอทอีกเช่นเคยฮะ ผมบอกแล้ว ผมเป็นนักปลูกแครอท ชีวิตแบบพอเพียงฮะ นี่ฮะ ผมก็ปลูกแครอทไปวันๆ พอมันโตก็เก็บเกี่ยว พอมันโตก็เก็บเกี่ยว ไปเรื่อยๆนะฮะ จนมีเงินซื้อของเยอะแยะมากมายฮะ ยังไม่ไปหาแหละ เดี๋ยว อืม ต้องหาของไป พี วี พี อ่ะ ไม่ก็หาแคนอยู่นะฮะ จะดีที่สุดอะ ก็ เดี๋ยว ออกก่อน เฮ้ย โอเค เดี๋ยวจะให้ ไอ พี เซิร์ฟนะฮะ ไว้ใต้คลิปดีกว่านะ โอเค นั่นก็ขอปิดเซิร์ฟไปเพียงเท่านี้นะฮะ ก็วันเสาร์นะฮะ อย่าลืมมาทักกันนะฮะ ผมชื่อณัฐการนะฮะ ก็จะเข้าตอนช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนะ โอเค โอเคนะฮะ แค่นี้นะฮะ บ๊ายบาย